สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสบอนมาเบิ่งนี่จ้ะ มากินข้าวนำแพรวาได้อพี่น้องเด้อมีทอดอันดักแด้ฮ้อนๆเด้อจ้ะครึ่งกิโลจ้ะ แล้วก็มีอันหูหมูย่างจ้ะ แล้วก็มีใส่หมูพ่อใหญ่อันเพิ่นสิอันลวกจิ้มนี่เด้นะมันลวกแพรวาต้มให้สุกแล้ว อันใส่ตันมัน พ่อใหญ่เพิ่นอันนี้ พ่อใหญ่แพรวาก็จ้ำแจ่วจ้ะเอาถ้าหวัดดีกอก หวัดดีกอกก่อน
สวัสดีครับกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
ที่ข้าวแลงจ้ะ ข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋ากินเนี่ยก็สิลงเลยล่ะเอา
สำบายดีจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวกับน้องฝนจ้ะ
มาจ้ะกินข้าวเลยจ้ะ เห็นแต่สองพอดูคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
เธอมาใกล้ๆตอนนี้นี่ อืมอันนี้เอายับออกจากเนาะ เอาไป เธอไป มามาพี่น้องกินข้าวนำแพรวาได้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ำแจ่วคือเก่าอีกแล้ว ซ่อมมีจ้ะก็บ่ซ่อมจิบเนาะพอเอ้ยเนาะ
โอ้ยมันหนาว มันหนาว
น้ำมือพอดีพอดีตินะ
อืม
ก็สิกรอบดีเนาะ เอาจานไว้เลยเอาข้าวเคียงเลย
แค่นี้แหละคือใจอ่ะ
เอากินเด้อเอาส้อมมาใส่ติล่ะแหงอ้อมไปเอาส้อมไปด้วย
จ้ะ
แปลว่าสิจ้ำแจ่วถ้วยเก่า น้ำพริกถ้วยเก่าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านี่แจ่วถ้วยเก่า ข้าวเหนียวถุงละห้าบาทคือเก่าเบิ่งในติล่ะให้เบิ่งในติล่ะเบิ่งในติล่ะเบิ่งในติล่ะ มามาพี่น้องมา สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนมาส่งสุวรรณคือเก่าเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะรุยจ้า อืม เออนั่งบัง
อูเสียงน้องหยำไหม
แสงหยังเนาะควบควบเลยพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เจียวหูหมูนี่
เอออยู่
เอาเจียวน้ำจิ้มมันน่ะ
ไหนนี่นี่นั่นแม่
อืมอืม น้ำจิ้มน่ะ มันสิปวด จิ้มหูหมูนี่ หูหมูกระดิ่งหมู ลิ้นดึงแห้ง ดึงเออ เจียวหูหมู กินข้าวกินข้าว เมื่อกี้มือไปซื้อเนาะ หนาวครับพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องหนาวซ้ำไหนบ่ บ้านไปบ้านสิบสามองศา มื้อเช้าสิบสามองศา
มันตากินบ่
หืม
มันตากินบ่ฉันเนาะ
เอาไปกิน
นี่นะ
สักเดี๋ยว จะไปซื้อเนาะ
เอาเอาสุดหอนึงเลย
ขอยเขามันเขาไม่แย่น่ะเขาบ่ซื้อยังล่ะ มันของใหญ่นั่นเขาบ่ซื้อรับเขาพี่น้องเอ้ยดักแด้
เหงา
อ่าฮะ เขาก็ดักแด้ จำเจียวเพราะ มันพริกตัวเก่าเจียวตัวเก่า อุ่น เขาปิดอันนั้นจวดๆเนี่ยน่ะ ปิดจวดๆเนี่ยมันเขาในคลิปเลย
หนักใช่ปะ
อะไร
อืมมันสั่ง
ที่กดอันนี้นี่นั่นนี่นานๆที่กดได้ไหม
อืม
โอ้ยเพียน
เอา
อุ่นลมทนในกันหนาวเนาะ
ปิดเถอะ
โอ้ย
ปิดปิดปิด ต้มขอพี่น้องเอ้ย
จะเปิดทำไมให้
สิบอกไรใหญ่ห่างมากินมากิน เท้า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 เสือเสือเท้าเสือเอาออกให้แน่น่ะ อืม อร่อยไหม มกจริงอ่ะ
อ้าว
เยี่ยมเลย จำเจียว จำจ้อยจำเจียวอ่ะ พอรักแด้ แพงรักแด้เจ้านี่พี่น้อง ครึ่งกิโลแปดสิบบาท บาทแล้ว ข้าเจ้าอื่นน่ะมันลอยข้าซื้อตามมันนี่มันร้อยหกสิบโลนึง ไปว่าไปซื้อกับหมองมาเลย โลละเก้าสิบห้าบาทอันนี้ครึ่งกิโลแปดสิบบาท ขายพวกละพวก ขายสั่งตึกบ่
ก็เป็นจะแซ่บเนาะหยำควักควัก
จงว่าเราอยากอยู่ ให้ยำกวบกวบเลยพี่น้องเอ้ย ยังพยายามกวบกวบเลย จงว่าเราอยากอยู่ เข้ม เข้มยังเลยใส่รสเยอะๆถือใจเจ็บผลเยอะ
ก็ไปกรอบเนาะ
แซ่บไหมอร่อยไหมล่ะ
เอาว่ามันกรอบ
อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะ
อืม
แซ่บก็บอกพี่น้องที่แซ่บอยู่
ทำน้อยเลย
ซ้ำกับบ่ได้
มันแข็งทำมันแข็งอยู่
เกี่ยวกันไหมเนี่ย ดักแด้ทอดใส่อัน กรอบกรอบพี่น้อง เสียงใบอันนี้นะ ใบมะกรูดเก็บกระตุนไม่มาสดๆ กรอบๆนี่ อืม
อืม
อ่าสุดยอดกรอบมาก ไอ้ยะสุดยอด ไป
ไม่ผ่าน
เออบอกแล้ว เขาบอกกันแล้วสิบบาทเขาก็จะได้กันมันมาเสีย เขาบอกแกเรียกว่าบ่เอา แต่ก็ยังคุณดันร้องจะบ่ต้องร้อง เสื้อของคนนี่ จะร้องจะกระรู้ บ่ต้องร้องนี่ดีแล้ว ร้องมันรู้หยังหัวรู้ว่ามันบ่แซ่บ ไปว่าบ่บ่ร้องแล้วเพราะว่ามันบ่แซ่บเบิ่งแล้ว เบิ่งหน้าแม่ค้าก็ฮู้ นะว่ามันหน้าตาขี้หายเด้หน้าตางามงามเฮ็ดจังได๋กับเขาบ่แซ่บหรอกต้องเบิ่งหน้าแพรวา ให้กับเขาบ่แซ่บ คนขี้เหร่ให้เขาบ่แซ่บ เอาคนงามๆไปเบิ่งคนขี้เหร่อะ ขี้เหร่คือแพรวาเฮ็ดบ่แซ่บคือกัน แต่ว่าบ่เหลือเด้อ บ่ได้ส้มเจ้าของเฮ้อๆ บ่ได้ส้มหรอกแค่ยกหางเจ้าของซื่อ แซ่บสุดของข้อยเฮ็ดนี่ เพราะจะดูดีจังซี่เด้ เฮ็ดแซ่บที่สุดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้าวแซ่บกว่าแพรวาเนี่ยพี่น้องทอดเนี่ยทอดนี่ย่างอร่อยเลยนี่ทอดดักแด้ เอาได้ก็ใส่อันรสดี แซ่บ รับหูรับตาเออ
กินไหมจานไหน
แห้งก็พอแล้ว
หืม
อืมจ้ะ
อันนี้ไฟมันเนาะ
อยากก็บ่ร้องนะเออ ไปตัดตอนใหญ่ยังบาง ใส่สารฟอกขาวจนขาวคนแบบนี้
อืม
ต้องอื้อ
ก็ซื้อมาหลายเถอะ
ก็ซื้อมายับมันมา
นี่ นี่ประเทศ
มันจะพักซื้อมาไว้ยับ มันมันจะกินผู้เดียวได้พอพอย่ำกินต้องกินซุปเลย
แต่กินคนเดียวก็กินใส่เดียวเท่านั้น อ้าวกินก็อันนี้เดียว
แต่แซ่บบ่เนาะดักแด้ แล้วว่ากินข้าวก็ดักแด้แล้วแซ่บสุดอ่ะ จ้ำแจ่วเนี่ยแจ่วพริกดิบ ยกข้าวน่ะของขึ้นเลย อันนี้กินของดก จับโซ่อะไร โซ่อะไร
มือติดกัน
เงาหลายจนมือติดกันพี่น้องเอ้ย
บ่มันจับอยู่เหนียว
อืม ไม่ใส่กับบ่หม่อมกินเขาก็หลักแดดพี่น้องเอ้ย
ว่านั่นถอดหลายปวดมันหมด
อันโลหนึ่งเนาะอืมครึ่งกิโล
มันบ่พอพื้น
ว่าก็กรอบจำกันนะพอ ก็แต่ของกินสองคำก็ลูกนี้ตรวจเอาเฮียเฮีย โอ้ยเนาะ
แซ่บหลายเลยเฮีย
เอาเอาไม่เดี๋ยวไม่ละ <laughs> กินข้าวเรื่องง่วงนอนพอ แต่กินข้าวหรือจะง่วงนอนเนี่ย แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ไม่ยังได้เลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าพลาดบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินพระบ้านแล้วพี่น้องเนาะ เราจะทำเบิ่งคลิปแปลว่าขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้หลายเอาเบิ่งกล้องก่อนสิถ่ายเป็นหน้าปกพอ อืม จ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้ากินต่อเด้อพี่น้องเด้อมันท่านอิ่มได้ยันคลิปมันยาวจ้ะเนาะ